เขาเอิ้นหยังเขาเอิ้นภายใน เข้าใจปะ
ครับ
สมมติว่าปู่พญานาคมาลงเบิกทรัพย์นาคีเขาเอิ้นปู่วะ
ค่ะ
แม่นปะ
ครับ
แม่นค่ะ
สมมุติซื่อๆดอก
ครับ สมมุติ
วันนี้นะ
แม่นอยู่ครับ
เข้าใจปะ
อืมค่ะ
อืมแต่ว่าอาตมาส่วนมาก
ปู่นี่
ถ้าใครมาเรียกพระอาจารย์อาตมาไม่ชอบนะ
ค่ะ
อาตมาว่าไม่ไม่เรียกหาครูอาตมา ต้องเรียกหาครูอาตมา
อ๋อค่ะถ้า
โอ้
คำว่า
ถ้าเรียกปู่นี่คือครูของ
ครู
ของปู่
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ปู่ค่ะอ๋อค่ะ
คู่ทุกคู่เลย คู่ใน ครูในไม่สามารถเอ่ยชื่อได้เข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะ
อืม อันนี้คู่ในเข้าใจยี่บ่
ครับเข้าใจ
ค่ะ
อืม
แล้วครับปู่กระจ่างแล้วครับ
สมมุติ อืม สมมุติว่า อันย่า หรือว่าปู่มาลงเด็กตัวน้อยๆที่เขาจะเอิ้นบักอยู่บ่
บ่ครับ เอิ้นปู่คือกันครับ
เรื่องปู่กันครับ
นั่นล่ะเขาเอิ้นผู้ใดเอิ้นตัวผู้ท้องในเห็นบ่
ครับผมครับ
ครับผม
แม่น
เออนั่นน่ะความหมายนะเข้าใจบ่
แม่นครับ ปู่แม่น
อันนี้ก็หมายถึงเรียกหาครูอาตมาเข้าใจไหม
ครับ
ค่ะ
อืม คือผู้เฒ่านะ มีอย่างเอิ้นหาปู่เด้อล่ะเด้อจังซี่นะความหมายของเพิ่นเข้าใจบ่
ครับครับครับเข้าใจครับ
ครับ
ครับ
อืมนี่คือความหมายแล้วก็เป็นฉายาของอาตมาปู่ฤาษีนี่นะ
ครับ
อันนี้ฉายาอาตมา
ครับ
ครับ
เพราะว่าอาตมาชอบเครื่องรางของขลังเข้าใจไหม
ปู่ฤาษีเด้อค่ะเด้อ
โอ
ครับ
ใส่ลูกประคำก็ใส่หลายก็เพิ่น
้ ครับ
อืมใส่นั่นใส่นี่อาตมาก็ใส่นะ
ครับผม
มักแนวมูนี่นะ
ครับ
ครับ
บางเที่ยย่ำหนาวจังซี่สมมุติเนาะอาตมาก็เอาผ้าห่มผ้าห่มนี่มันยังบ่อุ่นพอนะ
ครับ
อืม
เอาผ้าห่มที่เป็นลายฤาษีมาห่ม
ครับ
เขาเอิ้นฤาษีเขาเอิ้นปู่ฤาษีมาตั้งแต่เป็นเณรพุ่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าอาตมาไม่ใช่ฤาษีนะ
ครับ
เข้าใจไหม
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าเฮานับถือครูเฮา
โอ
ครับ
เข้าใจบ่
้ ครับ
พวกดนตรีนาฏศิลป์พวกร้องรำขับร้องพวกอ่าวาดภาพอิหยังก็อย่าเขาเจ้าก็ถือครูในคือกันเข้าใจบ่
ครับ
ค่ะ
อืมถือพ่อแก่ถือหยังไปกันนะ
ครับ
แต่อาตมาก็ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งเป็นสรณะสูงสุดก็คือพระพุทธเจ้า
ครับ
พระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าเข้าใจบ่
ครับ
ครับ
อืมอันนี้คือสูงสุด <coughs> แต่ว่าคู่ทางนี้นี่เนี่ยคู่ทางให้โชคให้ลาภนี่คู่ในเข้าใจบ่
ครับ
โอ้ ครับผม
อืม เพิ่นบ่ให้ว่า ขออภัยเด้อเฉพาะคลิปนี้นะ
ครับ
เพิ่นบ่ให้ว่าอัน เพิ่นบ่ให้ว่าพระให้เฉพาะของอาตมาเด้อบ่ได้ว่าทางอื่นเด้อ
ครับ
เพิ่นบ่ให้ว่าพระอาจารย์นี่ให้นะ
ครับ
ไม่ใช่พระอาจารย์
ครับ
ให้ว่าปู่ให้จังซี่นะ
อ๋อครับ
อ๋อค่ะ
ปู่เพิ่นให้ได้อยู่เด้เนาะฤาษีเนาะ
ครับครับได้
ค่ะ
ครับ
อยู่ครับครับ
นี่คือความหมายนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เฮาก็ต้อง save เจ้าของไว้เข้าใจบ่
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอวังก็มีด้วยกล้วยป่าและบักมีซ้ำเนี่ย
อ๋อ <laughs> ปิ
ส
ส
ศนา
าธุ
าธ
สาธุ
ุ
ครับกระจ่างแล้วครับ
อ่า
เอา
เอวังก็มีด้วยกล้วยปลาและ
เอวังก็มีด้วยประการราชนีแหละแต่ว่าปากกันไป
ครับ
ยังเลยค่ะปู่
อืมเอา
กล้วยปลาและเชอรี่
ค่ะปู่
อันนี้ยังเอาไปท้ายเบิ่งเอาให้ละหันไปพุ่นเอาไปนี่
โอ้ค่ะ
กล้วย
แหมไว้
เว้ย
อ่านอ่านให้ฟังหน่อยค่ะพ่อสวัย
จังเอาไปถ่ายรูป
อโชคลาภ
อืม
รวยรวย
อืม
อืมโตโตใดค่ะนี่
เอาปิดปริศนาอืม กล้วย
กอกอแม่นบ่คะ
มันสิกอไหนกอหอมตัว
<laughs> กอเนาะ
<laughs> กล้วยป่า
กอ
มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะบาดนี้
ราชินี เออ เก้าหาอ่า
กอแล้วก็หอหีบเนาะค่ะแล้วก็ซอเสีย
เออครับอืมอืม
หันไปทางหุ่นเด้อ
เก้าหาที่แม่นบ่เนาะบาด
เห็นบ่คันว่าหาปูมันสิอยู่
เก่าหาซื่อๆ
เก้าหาซื้อบ่เอาแล้ว
เผาเลย
ต้นต้น
ซอเสือ
อือ
ต้นต้นตะเคียน
นี่แม่นหยังซั่น
อัน
นะครับปู่
หืม
ประวัติต้นตะเคียนนะครับ
เอาสอสอเมียง
หนูว่ามันเก้าหาที่ดิ
ว่าต้นตะเคียนบ่
เออเอาตัวเดียวละเออ
แม่นบ่ค่ะ เอาสิขึ้นภาพนี่ให้เอฟ
เออเออเอาเอา
ซีเบิ่งแปลไปนำกัน
เอาเอา
อะไรหลายๆยี่ปู
ดีกว่าเนาะค่ะเนาะ
ว่าต้นตะเคียนบ่
ครับผม
สิไปถ่ายต้นตะเคียนนำบ่
ไม่ครูอยากอยากฟังจากปู่ครับ
คือบ่ได้เอา
จะถ่ายอยู่ครับปู่เดี๋ยวฟังจากปู่ครับ
เดี๋ยวสิบอกสิฟังเด้อ ตั้งใจมาใหม่เนาะ
ครับ ตั้งกล้องครับ
เดี๋ยวยังไปตั้งกล้องเป็นภาพนิ่งบ่ดีก็ได้
ครับครับ
อืม
ก็ถ่ายมาตัวเนาะ
โอ้ มาทีหลังก็ได้ใส่กระเป๋าเลยบัดนี้
อืม
เอา
บู๊ยถ่าย
อย่าเพิ่งไปไหน
อย่าฟ้าวไปใส่เขาบ่ทันได้ถ่าย
แล้ว เอาไปถ่ายพุ่น
บ่ทันได้ถ่ายจักคนสิว่า
เอา ถามมาโหลด
เดี๋ยวจ้ะ
ค่ะ นมัสการค่ะปู่นมัส
กราบนมัสการครับปู่
อืม
ใช่
อ่านมัสการครับ
ยักษ์
อืม
คือตั้งตั้งแต่ที่ผมเข้ามาวัดเป็นครั้งแรกนะครับ
อืม
คือผมสะดุดที่ต้นตะเคียนนะครับปู่
อืม
ผมอยากทราบประวัติความเป็นมาของต้นตะเคียนนี้นะครับปู่
อ๋อ
ครับ
ต้นตะเคียน
ครับผม
อืมมีต้นตะเคียนอยู่สองต้นวัดสว่างธรรมบันดาลของเราเนี่ย
ครับ
ชื่อใหม่วัดสว่างธรรมบันดาลชื่อเก่าสำนักสงฆ์อำไพวัน
ครับ
อืม <coughs> ต้นตะเคียนมีสองต้น เรียกว่าตะเคียนสองพี่น้อง เข้าใจบ่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืมขันไปขอเพิ่นก็บอกเพิ่นซะก่อนก่อนสิไปลูบไปท่า แม่สบายเงินแม่สบายทองให้บางสิเด้อ
แม่สบายเงินแม่สบายทอง
โอ
แม่สบาย้เงินสบาย
อืม
ค่ะ
ทองนะครับ
แม่สบายเงินสบายทองเป็นลูกขาเทวาเป็นเทพพยดาที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้
ครับ
เป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชให้โชคให้ลาภ ก็มีญาติโยมอยู่ดอกมาทรงมาอะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเคยมีโชคมีชัยมาอยู่ดอก ก่อนหน้านั้น ตอนที่ญาติโยมจะเอามาถวาย ญาติโยมก็มีโชคมีลาภหลายล้านบาทเด้
โอ้ค่ะเพิ่น
เพิ่นไปขุดได้ เพิ่นไปขุดได้
ครับ
แม่ตะเคียนของเฮาน่ะนะ
อืม
ครับ
โอ้ค่ะ
แม่ตะเคียนอยู่วัดเฮานี่นะ
ขนลุกค่ะปู่
ครับครับ
เออ <coughs> เพิ่นฝันเห็นโอ้ยแม่ยิ่งใส่ชุดมีแต่ชุดงามๆตัวสมัยตะกี้
อืม
<coughs> บัดนี้อาตมาก็เลยบอกอันอาตมาว่าโอ้ยอยากได้ต้นตะเคียนเด้เพิ่นก็เลยเอามาถวายเอามาตั้งแต่อำเภอบ้านผือ
ครับ
อืมเอาแกใส่รถมาถวายบัดทีนี้ อาตมาก็บ่ได้บวงสรวงดอกจัดผลหมากรากไม้ดอกไม้ดอกตอกวางไปทางหน้าเพิ่น ก็เลยว่าเอ้าเพิ่นให้เลขบ่งวดนั่นนะ อันเลขติดอยู่ที่ผลไม้นะราคาของผลไม้นะเราก็ไม่ได้ไปสนใจหรอกตอนนั้นน่ะ อืมสนใจแต่ป้ายทะเบียนรถแต่ว่าก็จำไม่ได้แล้วล่ะ แต่ว่าติดอยู่อัน อันผลไม้รากไม้นะ เลขสี่ศูนย์บนงวดนี้เด้ ไม่ใช่งวดนี้นะ
อ๋องวด
ครับ
เท้าความเริ่มแรกอะนะ
งวด
ครับผม
ครับครับ
ตอนไปไหว้เพิ่นตอนเอาไม้ไม้นะ
อืมก็ ค่ะ
เลขสี่ศูนย์ติดอยู่บังเอิญงวดนั้นออกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ผู้เนี่ย
อืม
นั่น
อืมค่ะ
นึกว่าเป็นราคาของผลไม้ที่เอามาถวายที่มีติดนะราคาเท่านั้นเท่านี้นะ
ครับ
ค่ะ
อืมนี่แม่สบายเงินแม่สบายทองอาตมาต่อไปว่าจะทำ อ่าหลังคามุงเพิ่นอยู่ เขาเจ้ามาส่งเขาเจ้าเพิ่นก็ว่าโอ้ยจะเป็นห่อนหลายห่อนหลายว่าซั่น
อืม
เพิ่นตากแดด
อืม
ครับ
ความหมายเพิ่นน่ะ
ครับ
แต่อาตมาบ่ทันได้เขาลูกเขาร้อยเพราะว่าค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปค่อยได้ค่อยมี คันอาตมาเขาลูกเขาร้อยแล้วอาตมาสิบวงสรวงแม่ตะเคียนอยู่อัญเชิญมาจบเจียพุ่นล่ะเฮ็ดหม่องกราบหม่องไหว้หม่องจุดธูปจุดเทียนจบเจีย
ครับ
แล้วก็สิให้หมู่เจ้ามาถ่ายเอานำอยู่ดอก
ครับ
คันข่อยบ่กี่ที่นั่นน่ะคันข่อยกี่ที่ข่อยก็คันข่อยกี่ที่ข่อยก็สิร้อยเฮ็ดผู้เดียว
<laughs>
อืม
สงสัยต้องมาจอบแล้วปู่
อืม นี่แม่สบายเงินแม่สบายทอง
ครับ
อืมค่ะ
ส่วนมากถ้าผู้หญิงสวยๆมาทรงเนี่ยจะดักจะเข้า
อื
มันมีอยู่
อืม
ม
แต่ว่าตอนนั้นไม่กล้าถ่ายออกคลิปเขาไม่อนุญาตเพราะว่าเขาซักเบบเบบนะ
ครับ
ครับ
เฮ็ดเฮ็ดเล็ดคือยังเล่นๆถึงเป็นอีหลีไหม
ค่ะ
ครับ
ออกอีหลีไหมทั้งบนทั้งล่างไหม
อืม ครับครับ
อืม
ป๊าดว่าซั่นดอก
อืม
ผู้หญิงคนหนึ่งเนาะมาหาอาตมามาทำพิธีแล้วเดินไปตรงนั้นน่ะเราโดดบึบขึ้นรถไหม
อืม
เราบ่ได้เป็นร่างทรงดอกเราว่า
อืม
ครับ
อืม
อืม
อาตมาก็บ่มีหยังแล้วอาตมานิสัยของอาตมาก็เห็นคนซักบึบๆอาตมาก็ทิ่มปากกาก็กระดาษให้โลด
ครับ
มันเป็นจังซั่น
<laughs>
ความหมายนั่นน่ะเด้อ
ครับ
เออ
ครับ
แต่ว่าอาตมาสิเฮ็ดหม่องมุงเพิ่นอยู่เฮ็ดหม่องกราบหม่องไหว้เรียบร้อยพุ่นล่ะ
สิบอกหยังว่าติ
ครับ
บวงสรวงอัญเชิญเพิ่นอีกเทื่อนึง
ครับ
อันนั้นเอาไปไว้ชั่ววางชั่วคราวซื่อดอก
ครับ
เข้าใจบ่
อืม
ครับครับ
แล้วก็เลี่ยนี่เป็นเลี่ยไม้ตะเคียนเป็นเลี่ยเก่าโบราณ
ค่ะ โอ
โอ้ค้รับครับ
เป็นไม้ตะเคียนโดยตรงก็เลยว่าเรือสำเภาเงินสำเภาทอง
โอ
อืม
้
อืมเพิ่นขนเงินขนทองมานะ
ครับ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 
ค่ะ
ความหมายนะเข้าใจบ่
อืม ครับอืม
ครับ
สากาตังเกวนังสันติแม่ตะเคียนเงินสามังกรยันติสบายเงินสบายทองคือเพิ่นน่ะนะ เออแม่ตะไบเงินสบายทองสองพี่น้อง เป็นพี่กับน้องอะนะต้น
อืม
ครับ
น้อยกับต้นใหญ่นะ
ค่ะ
ครับ
ได้มาคู่กัน เขาเจ้าพูดได้แต่ว่าคักให้ได้ขันเป็นผู้ใดซื้อ
อืม
ครับ
ผู้ใดถูกโฉลกโชคมหาศาลเข้าใจบ่
อ๋
ครับ
อืม
อบัดนี้คัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้ฟังนะบัดนี้นะ
ครับ
มีหยังอยู่วะ
อันคันเราขอเพิ่นนี่เราสิเฮ็ดวิธีใดปู่ <laughs> เราสิเอาขอเลขนำเพิ่นจั่ง
อื ม
อันขอถือรักกันมันแต่งกันหากันแปด
ซี้น่ะ อ๋อขันห้าขันแปด
อืม
แม่นเฮาไหวหยังเฮาก็ต้องกันหากันแปด
ขอ อ่าบัดนี้เราก็เบิ่งเอานำต้น แม่เพิ่นเลยแม่นบ่
รูปเอา
ดูเอา
เบิ่งเอา
แปด
เออบาดนี้
อืมมันสิมันสิชัดกว่าเก่าดอก
ครับ
ชัดกว่าเก่าเนาะ
ใครก็เฮาจะไปใครก็เฮาจะไป อันไปรูปซื่อ
อ
ขออนุญาตแล้วกัน
ืม
อ๋อขันห้าขันแปดเนาะ
อ๋อขันห้าขัน
จุดธูปเก้าดอก
ขันห้าขันแปด
แปด
เอาน้ำมาดู
อืม
จุดธูปเก้าดอก
อืม
จุดธูปเก้าดอกขันห้าขันแปด
แล้วก็ขอเอา
อืม
แล้วถ้าผู้ที่เห็นดอก
ค่ะ
ครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพรเนาะ
ผมคือคือคือผมอยากถามจักหน่อยนะครับ
ทำหยัง
มีเรื่องปรึกษาจักหน่อยเพราะว่า ทางช่องนี้ผมอยากเอ่อจะ ให้ช่องนี้ ไปได้ดีนะครับเรื่องการเรื่องงานเรื่องทำช่องนะครับ
อืม
บ่มีคนเบิ่งบ่มีคนติดตามหลายจังซี่นะครับ อยากให้ปู่นี่
อืม
เฮ็ดให้แหน่หรือว่าบางทางว่ามีปู่แหน่ครับ จังซี่นะ
ว่าแต่ข่อยยังบ่ค่อยมีคนติดตามข่อยอยู่
<laughs> ว่าเฮ็ดจั่งใดก็สิบ่ มีคนเบิ่งหลายเพราะว่า
หาเลขมองแม่นๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวดิแนะนำให้ดอก เด้อ
ครับ
เอาให้พรก่อนให้พรนี่บ่ธรรมดาเด้
อ๋อ
แต่ท่านแต่ท่านหวั่นไหว อืม อ้าวผู้ที่ได้ยินได้ฟังมื้อนี้วันนี้มีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อหายเคราะห์หายเข็ญหายเวรหายภัยเจริญโดยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพความรักความอบอุ่นความปรารถนาดีความสามัคคีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายเมื่อมีภัยมาขอให้มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยทันท่วงที อืมสมมุติว่าเฮาตกทุกข์ได้ยากมาจังซี่สิมีคนเอาเงินมาซอยเฮา เจ้าไปสายามมีเจ้าเอามาให้ข่อยเด้อนี่คือบุญเข้าใจบ่
สาธุ
ครับ
ถ้าไม่มีบุญถ้าไม่มีบุญถึงแม้จะเป็นญาติพี่น้องกันหันหน้าไปเขาก็ไม่เอากันเด้
สาธุ
อืม
อืมตกทุกข์ได้ยากมาจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยช่วยทันท่วงทีเจ้าเอาไปสายามมีเจ้าเอามาให้ข่อยเด้อข่อยบ่เอาดอกน้ำเจ้าดอกนี่คือผู้มีบุญ
ครับ
บุญเป็นตนเป็นโตเด้อ
ค่ะสา
ผู้ใดได้ยินได้ฟังในมื้อนี้วันนี้มีความสุขความเจริญช่วงนี้อาตมาก็งดรับแขกตั้งแต่วันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จนถึงปัจจุบันนี้ล่ะบ่ได้รับแขกบ่ได้ทำพิธีแต่ว่าก็อนุญาตเฉพาะ บางช่องเท่านั้นที่มาเป็นสื่อกลางสะพานบุญให้ญาติโยมอาตมาก็ขอฝากไว้ตรงนี้นำแน่ ให้ญาติโยมที่ได้ยินได้ฟังให้เข้าใจช่วงนี้บ่ทันได้รับแขกบ่ทันได้ทำพิธีมื้อใดรับแขกมื้อใดทำพิธี ก็จะบอกลงทางช่องอีกเทื่อนึงข้อยคือเว้าไว้ถึงญาติบุญบ่นำ สากตากรยนามากุสุมังกริยันติขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้มั่งให้มีให้ดีให้ได้ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สากตากรยนามาโกสุมังกรยนามากาสากรยนามาโกสุมังกรยันตินะเปิดมงเปิดนะชาลีตินะเปิดมงเปิดเปิดดีเปิดงามเปิดสิริเปิดมงคลเปิดบุญเปิดวาสนา เปิดบารมีเปิดหน้าที่ทางงานการเงินเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบุญนามโมตัสสะเกียอัวเป็นที่เปิงสังการยันติพันเตไม้เพิงเจ้าคุณเจ้าหน่วยสามสากตังเกวนังสันติขอให้เว้นหายหายเสียนีหลีกจะได้มาอยู่ข้างกิ้งเจ้าดอกจังใดอันว่าตนตัวเจ้าเป็นค้างดวงประทีปจิตใจเป็นดังน้ำมันไต่หงเฮืองเกษาผมเกศเก่าต่างดอกมาราประสงค์มีในศาลากระดังเทียนต่างใจอันว่าหูสองกำสาการายนามาโกริยันตีบูซาพุทธบาทเป็นดังเขาตอกเจ้านางฝ่าวานสวยจากกูแก้วตาเฮียงสองหน่วย ขอให้เป็นประตูประทีปไตบูซาแก้วพยอดคุณแนถอนสาการายนามาโกโสมังกรยันตินะมังนะมีนะดีโมดีนะมังนะมีนะเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองจงสำเร็จแก้วแหวนเงินทอง ไหลมาเทมาสิริโภคาประสิทธิประสิทธิประสิทธิเมอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายุวันโนสุขังพลังอายุวันโนสุขังสตังสกตังเกวนังสันติสการายนากุสุมังกริยันติ รวย
สา
รวย
สาธ
รวยเอารวย
ุสา
สา
ส
ธุ
รัวๆเลย
าธุสาธุสาธุ
สาธุ สาธุ
ธุรวย
ค่ะ
กันนะครับเนาะ
บาทนี้ล่ะค่ะเอฟ
รวยรัวๆเด้
ซีปู่เพิ่นให้พรแล้ว
เออ
ค่ะเด้อ
นะคะเนาะ
รวยไปไว้
รวยคักรวยแน่บาทนี้
ค่ะนี่ก็ ขอให้เอฟ ซีทุกท่านร่ำร่ำรวยๆเด้อค่ะเด้อปู่เพิ่นอวยพรให้เด้อค่ะ
ผู้ใดเข้ามาแล้วขอให้ร่ำให้รวยสมปรารถนาทุกคนนะคะ
เออคันว่า
ปู่ฤาษีค่ะเพิ่นโออวยพรให้แล้วเด้อค่ะเด้
เอฟซีขอให้รวยๆทุกคนนะครับเด้อเอฟ ซีขอให้รวยๆนะครับเด้อ
อค่ะ
คันว่าขอให้รวยเด้อมันซ่า ต้องว่ารวยเลย
จังรวยไว้ค่ะ ค่ะรวยไว้
อืมจำนั่นละ
ครับ
ค่ะ
โอ้ย
คลิปนี้แอดขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะเด
อยากให้คนเบิ่งหลายๆบัดดิ้
อ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุภา
อืม
พร พารวยเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
คนเบิ่งหลายๆก็ ปรึกษากันตัว